ครับสวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้ อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้เรามีโอกาสตรวจซ่อม Pcx 150 เจอปัญหาดีๆก็เลยจะ มาเล่าสู่กันฟัง นิดนึงนะเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดเจอปัญหาคล้ายๆกันจะได้นำไปประยุกต์ใช้แก้ไขช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวตาม มารับชมไปพร้อมๆกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลยรถคันนี้นะ ผมทำการเปลี่ยน เสื้อสูบ เปลี่ยนลูกสูบแหวน บางมากเลยเนี่ยควันไหลครับรถคันนี้ควันไหล กว่าจะคว้านไม่คว้านดีกว่าเปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่า นี่นะ เสร็จแล้วพอเราประกอบทุกอย่างเสร็จเข้าที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัญหาเราพบปัญหาใหม่นะปัญหาใหม่ ซึ่งส่วนมากแล้วถ้าเป็นรถที่เป็น มีหม้อน้ำเนี่ยมัน มักจะเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ครับเวลาเราประกอบกับ พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ มันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำ พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย ตรงนี้เป็นท่อระบายของถังพักน้ำ เดี๋ยวให้ดูชัดๆแป๊บนึง เป็นถังระบาย ถังพักน้ำนะถังพักน้ำสีขาวเนี่ยมันจะมีท่อระบายตรงนี้ พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยน้ำมันจะดันออกจากท่อพัก น้ำมันจะหยดลงบริเวณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้เพื่อนดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ถ้าใครเจอปัญหาลักษณะเดียวกัน กับรถคันนี้เนี่ยให้เรามาที่จุดนี้นะ จุดนี้จะเป็นที่อยู่ของฝาหม้อน้ำนะฮะ ฝาหม้อน้ำที่ติดกับตัวรถมาเนี่ย มันมีลักษณะ ขาดฉีกขาดแล้วก็แหว่ง แล้วก็บาน นะครับมันบานออกมาด้านนอกเนี่ย อีกด้านหนึ่งแหว่ง ทำให้การปิด เวลาเราปิดฝาเข้าไปเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะ เวลาเครื่องยนต์ทำงานเนี่ย มีแรงดัน ของน้ำเนี่ยมันก็จะดัน จะมีแรงดันบางส่วนเล็ดลอดออกมาจาก ลูกยางตัวเนี้ยทำให้แรงดันส่วนหนึ่งวิ่งมาที่ เจ้าตัวถังพักน้ำ เสร็จแล้วพอแรงดันมันไม่มี ทางออกเนี่ยมันก็เลย ทำการ ไล่ลมแล้วก็ดึงน้ำจากถังพักน้ำให้มันหล่น ลงไปทางด้านล่างนะฮะ ผ่านท่อระบาย ทีนี้มาดู ฝาหม้อน้ำตัวใหม่กันนะ เนี่ยครับฝาหม้อน้ำตัวใหม่หน้าตามันก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างกัน กับฝาหม้อน้ำที่อยู่ในตัวรถ สังเกตพวก ลูกยางเนี่ย ลูกยางรอบๆเนี่ย จะมีการ แนบสนิทเป็นวงกลมไม่มีรอยบิน เหมือนกับเจ้าตัว ที่อยู่ในตัวรถ พอมันมีลักษณะทรงกลมแนบสนิทแบบนี้เวลาเรา ปิดฝาหม้อน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะปิดได้สนิทครับไม่มี ทางออกของอากาศ ก็ หากใครใช้ PCX หรือว่าพวก คลิก 125i เนี่ยถ้าเจอปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย น้ำ จากถังพักนี่ไหลหยดลงไปข้างล่างเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเครื่องร้อนๆเนี่ย ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ ให้เราจัดการเปลี่ยนฝาหม้อน้ำดูก่อน เราจะซ่อมจากจุดที่ ง่ายไปหายากนะเดี๋ยวผมจะ ใส่ ฝาหม้อน้ำตัวใหม่เข้าไปแล้วทำการเทสให้เพื่อนดูว่า มันจะมีการหยดของน้ำเหมือนกับฝาตัวเดิม ตอนแรกไหม โอเคครับตั้งเรียบร้อยแล้วไม่ยากครับ แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ท รอชมกัน